เรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยต่อจากตอนที่แล้วชั้นประถมศึกษาปีที่สี่สำหรับในคาบนี้นะครับครูจะอธิบายนะครับให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายๆบางคนยังไม่เข้าใจเลยครับครูครับในสำนวนเป็นอย่างไรสุภาษิตเป็นอย่างไร<อ>คำบังเพยเป็นอย่างไรนะครับลักษณะของสำนวนสุภาษิตคำพังเพยมันจะ มีลักษณะที่คล้ายขึงถ้อยคําที่สร้างขึ้นนะครับเพื่อนําไปเปรียบเทียบกับบุคคลเปรียบเทียบกับสถานการณ์ต่างๆเพื่อใช้ในการสั่งสอนบ้างเพื่อใช้เป็นคติเตือนใจแต่ความแตกต่างมันอยู่ตรงที่ตรงไหนตรงที่สำนวนสำนวนมันจะมีลักษณะที่สั้น กระชับไม่มีสัมผัสในออกระทัดรัดนะมันจะสั้นมันกระชับมันกระทัดรัดแล้วก็ไม่มีสัมผัสในเป็นอย่างไรเช่นอะไร <I S 1> เช่นกาข้าพิกนะหนึ่งสองสามกาข้าพิกมีสามคำกาข้าพิกเห็นไหมมันจะสั้นสองกาฝากสองคำเห็นไหมกาฝาก หนฝาก 2. องเห็นไหมมันมันจะสั้นมันจะกระชับนะครับ 3. แกะดำะสี่คลุมถุงชนมันจะสั้นนะ5นกสองหัวเห็นไหมครับประโยคหรือว่าคำของเขามันจะสั้นมันจะกระชับมันจะกระทัดรัดแล้วก็ไม่มีสัมผัสใน นะคำเหล่านี้จะเรียกว่าสำนวนส่วนลักษณะของสุภาษิตเป็นลักษณะอย่างไรสุภาษิตนี่เขาบอกว่าเป็นถ้อยคําที่เปรียบเทียบเหมือนกันแต่จะเกี่ยวข้องกับศาสนาจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความดีความชั่วสอนให้ทำํำสอนไม่ให้ทําเช่อนอะไรทําดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วไอ้ไหมคำเหล่านี้จะเกี่ยวกับศาสนาคือสุภาษิตนะครับทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วหวานพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้นอะไรต่ออีกรักดีหามจัว่วลักชั่วหามเสาเมตตาธรรมคาจุนโลกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไอ้คำเหล่านี้นะครับคำเหล่านี้ที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ย จะเรียกรวมๆเลยว่าสุภาษิตนะครับสุภาษิตจะเกี่ยวกับศาสนาคำพังเพยนะคำพังเพยเป็นอย่างไรคำพังเพยนะครับส่วนใหญ่นะครับคำพังเพยก็มีลักษณะที่สร้างขึ้นมานะครับแต่มักจะใช้ในแนวทางที่ประชดประชันนะครับประชดประชันเสียดสีเช่นไรหัวล้านได้หวีนะเห็นไหมหัวล้านได้หวี ตาบอดได้แว่นคางคกขึ้นวอเออไอคำเหล่านี้คำเหล่านี้มันจะมีลักษณะที่มันแบบประชดประชันคำไหนที่มีลักษณะประชดประชันเรียกรวมๆเลยว่าคำพังเพยและคำพังเพยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองเช่นคำไหนอะเกี่ยวกับสัตว์อะเช่นไก่ได้พลอยคางคกขึ้นวัวัวลืมตีนอ่า หมาเหาใบตองแห้งเป็นคําพังเพยเพราะว่ามันเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะง่ายๆนะครับลักษณะการแยกง่ายๆเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคําพังเพยคู่สรุปสั้นๆให้ฟังนะครับก็คือสำนวนเกี่ยวกับมันจะมีเนื้อหาที่สั้นกระชับกระทัดรัดไม่มีสัมผัสในสุภาษิตเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรเอ่ยเกี่ยวกับศาสนานะครับสุดีภาษิตก็คือคําพูดที่ดีนะครับเกี่ยวกับศาสนาคําพังเพยจะมีลักษณะของการแบบประชดประชันนะครับแล้วก็มีส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับสัตว์ด้วยนะอันนี้คือลักษณะแยกๆนะครับแต่บางตำรานะครับบางตำราเขาจะเรียกรวมๆนะครับสำนวนสุภาษิตคําพังเพยรวมๆกันเรียกว่านะครับจะเรียกว่า สำนวนนั่นเองนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับจะเรียกว่าสำนวนนั่นเองนะครับอ,อันนี้คือลักษณะนะครับในบางตำราแต่เรียนกับครูแบงค์นะครับครูแบงค์จะสอนเกี่ยวกับลักษณะของกรารแยกนะครับแยกระหว่างสำนวนสุภาษิตคำบางเพยลักษณะจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับอ่า ไอ้นกปีกหักนี่นักเรียนคิดว่าเป็นสำนวนหรือว่าคำบางเพยหรือสุภาษ,ษิตครับอ๋อจะคิดว่าคำบังเพยหรือเปล่านะเกศกนกยังนะครับยังไม่ใช่นะครับไอ้นกปีกหักตัวนี้นะครับมันจะมีเนื้อหาที่เป็นอย่างไรสั้นไหมครับฮะสั้นไหมเออสั้นนะครับสั้นมันกระชับใช่ไหมมันกระทัดรัดใช่ไหมครับ ไม่มีสัมผัสไหนด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นสํานวนนะครับเป็นสํานวนนกปีกหักเป็นอย่างไรเป็นความหมายของมันเป็นอย่างไรเอย่ยนกปีกหักเช่ world, นคนที่เคยร่่ารวยมาก่อนนะครับคคนที่เคยร่่ารวยมาก่อนแล้วก็กลับมายากจนนะครับเป็นอย่างไรอ่ะนกปีกหักนกมันบินได้ใช่ไหมครับแล้วก็พอมันบินไม่ได้มันก็ พอมันปีกหักมันก็เป็นไงบินไม่ได้ออลักษณะนี้ความหมายของมันก็คือคนที่เคยร่ํารวยมาก่อนนะครับออคนที่เคยร่ํารวยนะครับสุดท้ายนะครับก็กลับมายากจนนะครับเปรียบเหมือนกับนกปีกหักนั่นเองนะครับออในส่วนเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดเป็นอย่างไรเอ,อ่ยนักเรียนลองคิดดูซิว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่มาเป็นหมาไม่กัดนี่เป็นสำนวนเป็นสุภาษิตหรือเป็นคำบังเพยครับหื มันยาวอย่างเงี้ยตัดไปเลยตัดไอ้จำนวนไปเลยเพราะมันยาวมากเลยตัดจำนวนไปเป็นอะไรระหว่างคำเปรกยบกับสุภาษิตเป็นคำอะไรหื ulk? เป็นคำอะไรเอ่ยอ่าเป็นคำอะไรครับเป็นคำอะไรอ่าเป็นคำพังเพยนะครับเป็นคำพังเพยอ่าเป็นคำพังเพยพวกเกี่ยวกับสัตว์นะครับเกี่ยวกับสัตว์อ่าเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดนะครับเป็นคำพังเพย เป็นคำบังเพื่อในความหมายแล้วมันคืออะไรนะครับคือให้เชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับแล้วจะปลอดภัยนะครับเพราะผู้ใหญ่นะครับส่วนมากเคยอาบน้ําร้อนมาก่อนนะครับ <c oughs> เคยผ่านประสบาการณ์ตรงนั้นตรงนี้มาก่อนนะครับพอผู้ใหญ่สั่งสอนอะไรเด็กก็ควรจะรับฟังนะครับเพราะว่าท่านเคยผ่านสิ่งเหล่านี้มาเคยพลาดพังตัวนี้มาก็จะสอนลูกหลานเพื่อว่าให้นาว่ายาทาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าทําไปแล้วผลมันจะตอบกลับมาเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ ดังนั้นเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเป็นคําพังเพยนะครับในสำนวนสุภาษิตค er ําพังเพยนะครับคําที่3นะครับก็คือจับเสือ,ม,อมือเปล่านะครับจับเสือมือมือเปล่านะครับเป็นลักษณะยังไงเป็นอะไรเอ่ยเป็นคําพังเพยหรือว่าเป็นสุภาษิตเป็นคําพังเพยนะครับเป็นคําพังเพย เป็นคำพังเพยนะครับเป็นคำบังเพยเพราะว่าเกี่ยวกับสัตว์นะครับจับเสือมือเปล่ามันก็ค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะครับสี่คำก็ถือว่ายาวจับเสือมือเปล่าเป็นคำพังเพยนะครับเกี่ยวกับสัตว์ลักษณะความหมายเป็นอย่างไรเช่นอยากได้กําไรนะครับแต่ไม่ยอมลงทุนลงทุนนะครับคือจะทามาจะทําการค้าขายอะไรต่างๆนะครับ อยากได้แต่เงินเขานะครับอยากได้แต่กาไรนะครับแต่ไม่ยอมลงทุนอันนี้คือลักษณะของการจับเสือมือเปล่านะครับเรามาดูนะครับสำนดนสุดท้ายนะครับสำนวนสุดท้ายของเราคืออะไรนะครับคือนะครับคาอะไรเอ่ยคาพังเพยนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะครับปากเสือนะครับปากเสือปากนะครับปากเสือปากตัวเข้เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคำอะไรคำพังเพยนะครับเกี่ยวกับคำพังเพยเพราะว่ามันเกี่ยวกับสัตว์นะครับปากเสือปากจอระเข้คคำนี้เป็นคำพังเพยไม่ถึงอะไรหมายถึงตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายนะครับอืมปากเสือปากจอระเขกีใช้เกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับสถานการณ์ที่อันตรายนะครับเช่นนักเรียนนะครับ กำลังถูกเพื่อนลุมซ้อมลุมตีในลักษณะเหล่านี้นะครับก็คือการตกอยู่ในสถานการณ์อันอันตรายตรงกับสํานวนที่ว่าปากเสือปากจระเข้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนนะครับทําแบบฝึกหัดตัวนี้จะเป็นการทําแบบฝึกหัดเก็บคะแนนนะครับเก็บคะแนนทั้งหมด10คะแนนด้วยกันนะครับให้นักเรียนตั้งใจนะครับตั้งใจทํา ครับส่วนไอใบงานเก็บคะแนนของเรานะครับไอตัวนี้ทั้งหมด10คะแนนด้วยกันนะครับมี15ข้อให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับตั้งใจอ่านคืออ่านคำสั่งนะครับเขียนตัวอักษรหน้าข้อความที่เป็นข้อที่เป็นความหมายนะครับลงในช่องว่างหน้าสำนวนที่สัมพันธ์กันนะครับ ให้นักเรียนลองดูนะครับว่าความหมายนะครับจะอยู่ข้างหลังนะครับอ่าให้นักเรียนดูนะครับว่าไออืมเช่นคว่ำบาตรอ่าคว่ำบาตรความหมายอะไรนะครับความหมายคืออะไรให้นักเรียนดูนะครับก็ขอคองแล้วเอามาเติมตรงช่องข้างหน้าตรงวงกลมนะครับอ่าชักใย,ยเออเป็นไงได้กินให้ดูซิว่าความหมายของเข้าคืออะไรแล้วเอามาตอบตรงหน้าอ่าตรงหน้าสำนวนนะครับอ่า เช่นหนึ่งตอบอะไรสองตอบอะไรเอากอขอของอเลือกเอามาตอบนะครับไม่ใช่เอาไปโยงไปอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปโยงครับเอาเลือกเอากอขอของงเอามาเติมลงไปข้างหน้าํำนวนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ